ว่าทีมจีนเออว่าทีมจีนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเล่น
ใช่ไหมใช่ไหม เกี่ยวใช่ไหม
เออเกี่ยวฮะเกี่ยวฮะ
อ๋อ
อืม
ไม่รู้อคติอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้อคติแต่ balance มันเป็นอย่างนั้นคือมีไอ้สองตัวนี้มาแล้วเนี่ย
พวกบ้ากามจากยุโรป อืม
ใช้ไปฟาร์มสู้ก็ฟาร์มยากอ่ะ
อืม
เออครับผมนะ มีเวลาเท่ากันในพวกนี้มันนรกแตกกว่าอยู่แล้วนะและ Slayer ครับเห็นบ่อยมากในทัวร์นาเมนต์นี้โดนแบนอีกตัวหนึ่งนะฮะ
ในทัวร์นาเมนต์นี้นะต้องบอกอย่างนั้นเพราะทัวร์นาเมนต์อื่นก็มาบ้างประปรายแต่ว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย
อืม
มาแทบตลอดเมื่อวานก็เห็นเลยทั้งสองนัดนะ
ใช่ครับผม
ทั้งสองคู่
อืม
ต้องบอกอย่างนั้นนะฮะเป็นตัว stun ทำ combo ที่ดีอีกตัวหนึ่ง
อืม
นะ Slayer แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ For.Love บอกว่าขอแบน Enigma ทิ้งก่อนละกัน
น่ะ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงฮะขอปรับหน่อยรู้สึกมันยังไม่โอเค อ่าโอเค
นี่ฮะ ตัวที่4ของต้งฝูครับ
Team pick.
เลือกมาแล้วครับเป็นรูบิกนั่นเองนะ
อืม
สารพัดประโยชน์อยู่แล้วครับรูบิกไม่ว่าจะรูปแบบทีมมาแบบไหนก็เข้าได้กับทุกทีมทุกแบบ
ก็อย่างที่บอกครับพอหลุดมานะก็ต้องเลือกเล่นซะหน่อยนะลูบิก Twin Headed Dragon ยังหลุดอยู่นะคือเป็นสองตัว sup ประจำยุคนะฮะ อันนี้ก็ยังหลุดอยู่แต่ ไม่รู้ว่าทางฝั่ง For.Love จะเลือกมาเล่นหรือเปล่าเพราะว่า
ถ้าเป็น Twin Headed Dragon น่าจะดีกว่า
คือตัวอยู่อย่างน้อยอยู่ ตัวอยู่อย่างน้อยอยู่ฮะ
เพราะว่าถ้าหยุดของแม็กนัทนี่มันก็เป็น ulti เลยไง
ไม่แต่คือประเด็นคือเขาต้องการตัวค้ำ ไปชนให้แม็กนัทก่อนเพราะแม็กนัทจะต้องรอจังหวะสอง
เพื่อที่จะเข้าไปรวบ
ใช่ลูกหมีโดนแบนไปแล้วด้วย แพนด้าเห็นบ่อยๆจริงแต่ถ้าเทียบแพนด้ากับ Undying นะ ผมชอบ Undying มากกว่าสำหรับเกมที่ summon เยอะแบบนี้
Summon เยอะเพราะว่าถ้า skill ดูด strength หรือเปล่า
อ่า
นะถ้า skill ดูด strength เนี่ยทำให้เขาถึก
ไม่เกี่ยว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  คือ ไอเสาซอมบี้มันป่วนได้ดีกว่าเออครับผมถ้าเกิดเรื่องว่าแพนด้ามาก็โอเคครับสำหรับการโฟกัสค่าเป้าหมายแต่ ถ้าถามนะเจอเชนนะผมชอบ Undying มากกว่า
งง
อืม
เจอเชน
ผมชอบ เจอเชนนะผมชอบ Undying มากกว่าอืม ปักเสาฮิลแล้วก็ ตบสเต็งก็เฉยๆอ่ะสำหรับการเจอแบบกลุ่มเยอะๆอย่างนี้นะปักเสากับฮิวมันจะได้ผลดีมากไงอืม
ป่วนตลอดทั้งเกมว่างั้น
อืม
นะ
ใช่ครับผม
รอดูครับว่าทางทีม For.Love เนี่ยตรงนี้ดูเขาตั้งอกตั้งใจการดับตัวมาก
คือ มองแล้วเนี่ยเห็นภาพลอยมาเหมือนคุณ ภาคภูมิเลยครับคือเห็นภาพลอยมาว่าเป็นอันนี้ยิ่งแต่ไม่ใช่แล้วครับ มีตัวเปิดมาเป็น Faerie Dragon แล้ว
คือเปิดแบบว่าไม่เสี่ยงด้วยเปิดโดยที่ยังไม่เสี่ยงคือ
รอ def รอ def รอ def แล้วเคาน์เตอร์ฮะ
เนี่ยครับเป็นปุ๊กนี่ก็ถือว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้เห็นนะไม่ค่อยได้เห็นในทัวร์นาเมนต์พักหลังนี่เท่าไหร่
อืม อืม อืม
สำหรับตัวปุ๊กนี่นะ
อืม
Faerie Dragon แต่ใน Dota 1เนี่ยยังฮิตฮอตกันอยู่ตลอด
อืม
นะครับทางด้านของตงฝูเลือก Natural Prophet ครับมาเป็นตัวดันอีกตัวหนึ่ง
Dire team pick.
อืม
นะก็น่าจะช่วยดัน creep ได้ดีครับกับเชน
ใช่ครับ
เก็บตกตัวที่หลุดรอดไปครับจากไฟของแบทไรเดอร์แล้วก็ท่าไม้ตายของเฟเลตบอย
แต่ถ้าเลือก Undying มาจังหวะนี้ summon เยอะจริงแต่ไม่ทันแล้วนะ เพราะตำแหน่งมันจะซ้อนกับ Faerie Dragon คือโอเคมัน การเล่นมันคนละเรื่องกันเลยแหละ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
คนละเรื่องแต่ว่า เรื่องการ อยู่เลนเรื่องการซ้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ Undying ก็เลือกได้นะ เป็นพี่เลี้ยงคู่กับ Shadow Demon Shadow Demon Undying Ultimate Fairy Dragon แมกนาทอแจกเลนได้
อืม
teamfight ก็น่ากลัวอยู่นะ แต่ตัวหยุดมันจะน้อยเกินไปนะ
อืม
ตูน่าก็หลุดอยู่อ่ะเป็นเลอแช็กนะ เป็นตัวหยุดมาเหมือนกัน ก็ดีครับ เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะ
เป็นหยุดตัวหยุด LE แถมมี skill LE combo กับทีมด้วย
ครับผม
เป็นเลอชัก นะ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในเกมการฟาร์มของตัวเองครับ ก็ต้องดูตัวเดินเกมของทั้งคู่ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับผม
อืม
แน่นอนนะเกมนี้ฝ่ายที่เข้าได้บุกเข้าใส่ก่อนจะต้องเป็น TongFu นะ
อืม
ส่วนทางฝั่ง ทีมที่แบบรอ แพ็กเกมรับแล้วเคาน์เตอร์
Prepare for battle.
เนี่ยอย่าง Faerie Dragon เอิร์ธแล้วก็แมกนาทอร์เนี่ย รอเขาเปิดมาแล้วเคาน์เตอร์สวยๆ
ใช่ฮะ
เพื่อปิดเกมเนี่ยทำได้แน่นอน
อืม
ก็ต้องดูว่าฝ่ายบุกจะพลาดหรือเปล่า ฝ่ายรับจะเป๊ะแค่ไหนยืนตำแหน่งกันดีหรือไม่ เพราะว่า ฝ่ายบุกไม่ใช่ว่าตัดสินจังหวะเกมเดียวมันขึ้นอยู่กับตำแหน่งการยืน
อืม
ถ้า For.Love ยืนดี ก็สบาย
นั่น
ครับผม
ในว่าตรงนี้
แต่ถ้าเลี้ยงเกมฟาร์มทั้งคู่ครับผมก็ต้องบอกว่า โยนหัวก้อย เกมนี้โยนหัวก้อยเลยเพราะว่า เดินใครเดินไปเจอใครแล้วเก็บใครได้อะ
นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนของเกม
ใช่ครับคือตายตัวเดียวผิดจบเลยถ้าเกิดเกมมันยื้อจนกระทั่งนาทีที่40ของฟูทั้งคู่
คือ
ใครตายตัวหนึ่งเจ๊งเลย
เนี่ยฮะหลังๆยิ่งตอนช่วงหลังๆเนี่ยมีบทบาทมากแล้วตอนนี้ครับเหมือนจะเข้ามาแหลมเข้ามาครับสำหรับเฟสเลดบอยแล้วก็ยังรีรอก็ยังไม่รวบนะ
30 seconds to
อืม
ยังไม่อยากเปลือง skill ไม่อยากเปลืองอะไรกับตรงนี้ครับเพราะรู้ว่า ไม่ได้คือกะมาปักหวานกันหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับมาปักวอลเฉยๆครับผม
เออ ไม่อยากได้มีการสูญเสียแต่เริ่มครับ ก็ยังถือว่าแค่ดูหน้าดูตากันนะว่าใครจะมาเลนนี้บ้าง
ใช่ครับผม แล้วก็จัดเลนมาเหมือนจะมี Undying นะแต่จริงๆไม่ใช่นะ คือ
อืม
จัดเลนมา3ชน3ครับผมจัด 3มาชนลึกนะ
The battle begins.
เดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายแล้วพอถึงช่วงเวลาจัดเลนจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า0แล้วก็เป็น rune ที่เกิดฝั่งนี้ครับผมแมกนาทอเก็บ rune อิน ตี้ไปได้ครับผม
เนี่ยฮะ มันเป็นมุกประจำตัวอย่างงี้นะ
Rune อิน
คือพูดได้ถูกก็พูดได้
ตี้อะ เอ้าทำไมล่ะมัน
ก็
ตี้เนี่ย
รุนมันชื่ออะไรเอาจริงๆให้ถูก
invisibility
แน่นะฮะ
นี่
คุณเมย์คุณนี่ฟันธงไปยังอะครับ
มันเป็นสไตล์เอ้า
มีคนถามว่าฟันธงหน่อย
เพราะว่าจริงๆรอแทงสวนอยู่
เรายัง
เฮ้ย
เราบอก keyword ไปหมดแล้วเราบอก keyword ไปหมดแล้ว
โอ้โหการ
เดี๋ยวรอมือเมดฟันธงก่อนเดี๋ยวบอกฟันธงเลยเดี๋ยว
คุณเกตเวพี่บอกเดี๋ยวจะรอแทงสวนคุณเมย์นะครับ
ถ้ามองตาม หน้าเสือถ้าเอาที่ชอบนะ
อ่ะ
เอาที่ชอบเนี่ย ยังไง
ไม่มีวิเคราะห์
ไม่คุณวิเคราะห์ไปแล้วเอาละจังหวะนี้ครับ
วิชาการเลย เออ
เป็นจังหวะจะ first blood อย่างแน่นอนแหละครับ จังหวะนี้ไม่รู้จะหลุดรอดไปยังไงครับ stun ไว้ได้อีกทีเลยแฉกแล้วก็ตายไปเลยครับชาโดเดมอนฆ่าทางด้าน Natural Prophet ไปได้ ในจังหวะแรกนั่นเอง เนี่ยครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าจะให้เลือกที่ชอบแล้วเนี่ย ผมชอบการ combo ของแม็กนัทนะ แล้วยิ่งถ้าแอนติเมตเนี่ย ออก Battle Fury เกมนี้เนี่ย โอ้โห คือ มันสวยงามกว่า For Love อ่ะ ผมว่าพลังแห่งความรักอ่ะ ชนะทุกสิ่งแน่นอนเกมนี้นะ
เฮ้ย ตามือเมดเกมนี้ไม่ค่อยเจ็บ ไม่ค่อยเจ็บ
ก็มันวัดกันอยู่แล้วว่า เอ้ย ตอนช่วงหลังๆอ่ะ
ไม่คือจะบอกว่าTongFuเป็นสไตล์ป๊อต
อ๋อ เมื่อวานใช่ไหม
เออ
ที่
แล้วเขาเลือกเล่นเกมลุกอย่างเงี้ย แล้วเกมลุกแบบเฟรดบอยเงือบๆแบบเมื่อกี้จะโดนแอนิเมตเล่นเอานะ
เนี่ยนะ
คือมองแล้วเกมนี้มันน่าจะเป็น For Love ผมน่าจะเป็น For Love นะเพราะว่า ไม่น่าสวนนะส่วนจังหวะนี้อาจจะเจ็บได้นะสำหรับความเห็นของแอดมินเหมือนกันนะเพราะว่า ดูจากสไตล์การเล่นเนี่ยTongFuกักจังหวะบุกค่อนข้างบ่อยจังหวะบุกเขาไม่ค่อยเฉียบจริงแต่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาทำได้ดีมาก
ดูจากเกมที่ผ่านๆมา
ใช่ครับผมดูจากประวัติการเล่นหลายๆครั้งที่ผ่านมาครับผม ก็ดูแล้วแอนิเมตน่าจะ free farm อ่ะน่าจะ free farm กันทั้งคู่อ่ะแต่สุดท้าย แม็กนัทแอนิเมตแล้วก็ คนที่ขึ้นชื่อ เรื่องการไม่บุกเนี่ย ต้องเป็นฝ่ายบุกเขาก่อนฮะ
มันก็ยากนะ
อืม
มันก็ยากก็ลองดูครับ
อืม
ก็ตอนนี้เราก็วิเคราะห์อะไรกันไปหมดแล้วนะ กูลงกูรูก็ฟันธงกันหมดแล้วครับ
อืม อ่า
แต้มของคุณ นะ ได้ก็ได้ของคุณ เสียก็เสียของคุณครับ
เออ
ตามนั้นนะ
เออ
เราจะปิดโหวตกันในนาทีที่ประมาณนาทีที่5ครับผม ตอนนี้ก็มี
อืม
first blood ให้เห็นแล้วนะ ที่จริง น่าจะเปิดโหวตถึงตอนที่มี first blood มั้ยเอานาทีที่ 5ละ
ไม่นาทีห้าแหละนาทีห้าแหละ
นะเป็นที่รู้กันนะนาทีที่ 5
ที่รู้กัน ถ้า5 นาทีมันคิวไป13ศพก็ เป็นโบนัสไปแล้วกัน bonus stage นะ เออ
ก็ถือว่าก็เกินความคาดหมาย แสดงว่าเกมนั้นมันจะมัน
เออ
ก็ยอมรับกันได้
เออ เออ
นะ เฮฮากันไปฮะ แจกเลนมาตรงนี้เนี่ย ทางด้านแม็กนัทเนี่ยยืนอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีเธอ
อืม
ที่เลนขวาคนเดียวครับ นะ ดูว่าจะฝ่าดงตีนไม่ได้ไหมเขาจัดเลน3มาชนนะ
อืม ก็ขอขอบคุณคุณอาริฟีนกับคุณพีชเบอร์รี่นะผมช่วยตอบเป็นทีมงานภาคสนามให้เรานะครับผม นะ
อ๋อ เนี่ยครับ พวกคุณวิลงวิรุณอะไรนี่นะ สงสัยเมื่อคืนจะดึกไปหรือเปล่า
อืม ใช่ฮะ
ทำงาน
เขาฟันธงไปแล้วไงเดี๋ยวTongFuชนะ2 เกม
เฮ้ยยะ เฮ้ย
เดี๋ยวดูฮะดูพลังแห่งความรักฮะแล้วตอนนี้ผม
อย่าสบประมาท
move มากันแล้วเจอหน้ากันหุบไว้แอนิเมตมายืนรอสับสับ stun สับ stun แล้วก็รอลาดฮะ
2ศพติดๆแล้วครับสำหรับคนที่เพียงพล้ำคนนี้
แล้วก็2 ครั้งติดๆแล้วครับสำหรับการไม่ได้ last shot ฮะ
ของเงินที่ไม่ใช่ค่า2นะ
เออ
เออ
เป็นเลยแช็กกับชาโดเดมอนครับผม
อืม
แบ่งกันไปคนละศพ
คือช่วงแรกๆต้องยอมครับ เพราะ damage ของ Anti-Mage นี่ยังน้อยอยู่มากถ้าเทียบกับ skill
ใช่ฮะ
ของเลอแฉกของอะไรพวกนี้ครับ
อันนี้เขาเล่นหนังอินเดียกันฮะเดินอ้อมป่าอ้อมต้นไม้อ้อมภูเขาอีกฮะลงแม่น้ำโอ้โห
จัด
นะ
จัดหนักจัดเต็มครับ
เอ้ยนี่คีพยายามจะมาตีฮะโอ้โหเฮ้ยไม่ให้ไม่ให้ฮะเดี๋ยวเสกควันรอด้วยเอ้ยเอ้ยพายุหมุนรอยังไม่สไลด์ฮะยังงกสไลด์อยู่งกใช่ไหมงกสไลด์ใช่ไหมแล้วลากกลับไปดูซิจะทันหรือเปล่าโปรเฟตมาวาร์ปมาดักข้างหน้าอีกแล้วก็ไม่รอดครับ
<laughs>